เครื่องมือการตลาดสำหรับการทำแคมเปญ Direct Marketing มีอะไรมาดูกันค่ะ ในปัจจุบันนะคะมีเทคโนโลยีและเครื่องมือหลากหลายอย่าง ที่สามารถเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการตลาดทางตรง อาทิเช่น ตัวแรกนะคะ edm หรือ electronic direct mail เป็นเครื่องมือที่ช่วยส่งเมลโปรโมชั่น กิจกรรม และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มลูกค้าย่อยๆ ของเราได้อย่างง่าย ซึ่งนักการตลาดสามารถปรับสารที่จะส่งในแต่ละกลุ่มย่อย เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าในขณะนั้นในของกลุ่มนั้นนะคะ สามารถปรับชื่อคนส่งให้เป็นชื่อคนนั้นจริง ๆ โดยปกติแล้วนะคะแพลตฟอร์ม edm จะมีสรุปให้ว่าในการส่งอีเมลแต่ละครั้งเราส่งไปในกลุ่มย่อยหรือใน segment ไหนบ้าง ในกลุ่มนี้มีกี่อีเมล เมื่อส่งไปแล้วมีการเปิดขึ้นภายในช่วงระยะเวลาที่ตั้งค่าไว้อย่างไรบ้างค่ะ ต่อมาก็คือตัว Marketing Automation ค่ะ ตัว Marketing Automation เป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดการการสื่อสาร ช่วยนักการตลาดสามารถส่งสารไปยังกลุ่มลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบบ Organic Content หรือแบบโฆษณาก็คือ Ad ได้ตรงจุดมากขึ้น โดยใช้การตั้งค่าในระบบเพื่อทำการแยกกลุ่มเป้าหมายย่อยของเราออกเป็นย่อยๆ เป็นหรือเป็น segment นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับข้อความให้ตรงกับความต้องการของแต่ละ segment หรือกลุ่มลูกค้าย่อยของเราเนี่ย การตลาดทางตรง มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับการกำเนิดของเทคโนโลยีใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ เช่นการตลาดทางอีเมล และการโฆษณาทางโซเชียลมีเดีย ช่องทางใหม่เหล่านี้ค่ะจะช่วยให้ธุรกิจของคุณสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้า สามารถติดตามประสิทธิภาพของแคมเปญและปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกันได้ง่าย และคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ แม้ว่าการตลาดทางตรงจะยังเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องใช้ร่วมกับวิธีการทางการตลาดอื่นๆ อย่างเช่น การทำการตลาดในเรื่องคอนเทนต์ การเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องเครื่องมือค้นหา เพื่อให้เราแน่ใจค่ะว่าเราสามารถไปหาลูกค้าได้ทุก touch point ที่เขาอยู่จริง ๆ ค่ะ